สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตอนนี้เป็นตอนที่ 76 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงหลักการและกฎเกณฑ์ของดวงจีน ในตำราดวงจีนที่เป็นสัญลักษณ์ลูกกุญแจต่อนะครับ ดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนซิมนะครับ ซึ่งเป็นธาตุทองเหมือนกันนะครับ เป็นเดือนเจ็ด เป็นช่วงตอนต้นของฤดูใบไม้ร่วง ถ้าในดวงมียิ้มโบกะ นี่ครับ มียิ้มโบกะ ปรากฏออกมา ก็จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ ในเดือนเจ็ดใช้โบเพราะว่า เดือนเจ็ดนี่ใช้โบเพราะว่า ยิ้มมีเฉียงแซอยู่ที่ซิม ยิ้มนะครับ มีเฉียงแซอยู่ที่ซิม ทำให้ยิ้มมีพลังมาก ต้องใช้โบควบคุม ต้องใช้โบควบคุมยิ้ม คราวนี้ มันก็จะมีทั้งหมดหกตัวอย่างนะครับ ที่ราศีบนจะต้องมียิ้มโบกะนะครับ นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทั้งหมดหกตัวอย่างนะครับ คราวนี้ เขาบอกว่าละตำราบอกว่าราศีบนต้องมียิ้มโบกะสามตัวนะครับ อันนี้พิมพ์ตกไปตัวหนึ่งครับ ต้องยิ้มโบกะตัวโบตกไปนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ยิ้มโบกะ ต้องมีสามตัวแล้วแบบ ตามตัวอย่างนี่จะมีหกตัวอย่างแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้นะครับ นี่ก็ได้ นี่ก็ได้ ทั้งหมดหกตัวอย่างนะครับ วันนี้เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิถีวันธาตุทองซิง เกิดอยู่ในเดือนซิม ซึ่งเป็นธาตุทองเป็นเดือนเจ็ด เป็นช่วงตอนต้นของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ตำราบอกว่า ราศีบนต้องมียิ้มโบกะ ทั้งสามตัวนี้นะครับ เรียงกันนะครับ ถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์นะครับ ตอนนี้ปฏิทินที่เราจะเลือกเนี่ยมันมันไม่มีเลยนะครับ มีได้แค่ตัวเดียวเองนะครับ ที่เวลาเกิดครับ อีกสองตัวก็ไม่ได้นะครับ เท่ากับว่า วันที่เราจะเลือกเนี่ย มันไม่ตรงตามที่ตำราพูด เราก็ไม่เอานะครับ เราก็ไปเอาเลือกเอาวันอื่นช่วงอื่นแทนนะครับ ต่อไปนะครับ ดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนอิ่ว ซึ่งเป็นธาตุทองเหมือนกันนะครับ เป็นเดือนแปด เป็นช่วงตอนกลางของฤดูใบไม้ร่วง เจาะจงใช้ธาตุน้ำยิ้ม เจาะจงใช้ธาตุน้ำยิ้ม มาบั่นทอน มาบั่นทอนดิถีวันนะครับ ทองเกิดน้ำครับ เพื่อชำระล้าง เอาน้ำเนี่ยมาชำระล้างธาตุทองให้ธาตุทองขาวสะอาดนะครับ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่มีค่าสูง ธาตุทองซิงในเดือนเจ็ดกับเดือนแปดเป็นเป็นเวลาที่พลังของธาตุทองมีกำลังสูงสุด นี่ครับ แต่เดือนแปดนี่สูงกว่านะครับ เป็นเวลาที่พลังของธาตุทองมีกำลังสูงสุด แล้วทำไมจะต้องเอาโบหรือกี้ไม้กำเนิดให้เหนื่อยล่ะ คือในเดือนแปดนี่นะครับ พลังธาตุทองสูงสุดสูงกว่าเดือนเดือนเจ็ดนะครับ พลังธาตุทอง เขาก็ไม่ใช้โบนะครับ เขาบอกไม่ใช้โบกับกี้ เขาบอกว่าเวลาแล้วทำไมจะต้องเอาโบ หรือกี้มาให้กำเนิดให้เหนื่อยล่ะ คือไม่จำเป็นเพราะนี่มันมีกำลังมากเลยครับธาตุทองดิถีวันนี้ มีฤดูการส่งเสริมทำให้ดิถีวันมีกำลังมาก ถ้ามียิ้มกะปรากฏออกมา ถ้ามียิ้มกับกะปรากฏออกมานะครับ แล้วไม่พบเห็นโบหรือกี้ ก็จะสอบคัดเลือกเข้ารับราชการเป็นขุนนางที่มีชื่อเสียงอันรุ่งโรจน์ได้ จะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์นี่ครับ มันมีได้แค่สองตัวอย่างนะครับ แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ราศีบน มียิ้มกับกะสองตัวนี่ครับ ถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่สามสิบ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิถีวันธาตุทองซิงเกิดในเดือนอิ่ว ซึ่งเป็นธาตุทองเหมือนกัน เป็นเดือนเจ็ด เป็นช่วงตอนกลางของฤดูใบไม้ร่วงครับ ตำราบอกว่า ต้องมียิ้มกับกะอยู่ราศีบนนะครับ ต้องมียิ้มกับกะอยู่ราศีบนถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ครับ เราก็มีเราก็มาดูปฏิทินนะครับ มันก็ไม่มีเลยนะครับ มีแค่ตัวเดียวที่ตรงเวลาเกิดที่เราจะเลือกได้ครับ มันก็ขาดไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเราเลือก เวลา เวลาหยิมซิงนะครับ มันก็ขาดกะนะครับ ถ้าเราเลือกเวลา เวลากะโง่มันก็ขาดยิ้มครับ มันก็ไม่ได้ตามที่ตำราพูดไว้นะครับ เราก็ไม่เอานะครับ ก็ไปเลือกเอาวันวันอื่นช่วงอื่น แทนอีกนะครับ ดิถีวันธาตุทองซิง เกิดในเดือนศุกร์ ซึ่งเป็นธาตุดิน เป็นเดือนเก้า เป็นช่วงตอนปลายของฤดูใบไม้ผลิ ให้เป็นฤดูเป็นช่วงตอนปลายของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ อันนี้เป็นธาตุดินนะครับ ดิถีวันเป็นธาตุทอง ธาตุดินเกิดทองนะครับ เขาบอกว่าเป็นเวลาที่แม่มีกำลัง ลูกได้รับการส่งเสริม อันนี้เปรียบเหมือนแม่ของดิถีวันนะครับ เพราะว่า เพราะว่าธาตุดินให้กำเนิดธาตุทองนะครับ นี่เป็นแม่นี่เป็นลูกนะครับ ดินเกิดทอง เขาบอกว่า เป็นเวลาที่แม่มีกำลัง อันนี้อยู่ในฤดูกาลก็มีกำลังนะครับธาตุดินนะครับ พอแม่มีกำลังลูกก็ได้รับการส่งเสริม ยินดีที่มีธาตุไม้กะมาขุดพรวนดิน นี่ครับ ยินดีที่มีธาตุไม้กะมาขุดพรวนดิน แล้วเอายิ้มมาบั่นทอนธาตุทองที่มีกำลัง เนี่ยธาตุทองมีกำลังนะครับ เขาบอกต้องเอายิ้มมาบั่นทอนธาตุทองนะครับ ให้ใช้ยิ้มก่อนถัดมาก็ใช้กะวกใช้ยิ้มก่อนถัดมาใช้กะ ในเดือนเก้าธาตุดินถือบัญชานะครับ ธาตุดิน ในเดือนเก้าถือบัญชา ก็จะเป็นแม่ มีกำลังลูกได้รับการส่งเสริม แต่มีความวิตกว่าธาตุดินที่หนักแน่น อันนี้มีกำลังนะครับถือว่าเขาถือว่า ธาตุดินมีความหนักแน่น จะฝังกบธาตุทองจะมาฝังกบธาตุทองนะ จึงไม่สามารถไม่มีกะได้ต้องมีกะนะครับเขาบอกไม่สามารถไม่มีนะครับ ไม่สามารถที่จะไม่มีกะได้ ก็คือต้องมีกะ ก็กลัวว่าธาตุดินที่แห้งผาดนี่เป็นธาตุดินแห้งนะครับ ราศีแฝงข้างในไม่มีน้ำเลยครับ สุกช้างสิงเต็งโบไม่มีน้ำเลยนะครับถือว่าเป็นดินแห้งนะครับ เขาบอกว่าก็กลัวว่าธาตุดินที่แห้งธาตุทองจะแตกหักง่าย เนี่ย จึงไม่สามารถไม่มียิ้ม ต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยงนะครับ มาชำระล้างธาตุทองนะครับ ยิ้มกับกะทั้งสองตัวนั้น มีความสัมพันธ์ในการใช้นะครับ ถ้าไม่มีกะก็จะเป็นคนธรรมดาสามัญ การใช้ของกะ ก็เพื่อที่จะให้ใช้ ให้ให้ใช้ ตัวนี้เป็นใช้นะครับใช้ของดิถีวันนะครับ มาทำลายอิ่งตัวนี้เป็นอิ่งนะครับมาควบคุมอิ่งนะครับควบคุมธาตุดินเอาไม้มาควบคุมธาตุดินนะครับ เขาเลยบอกว่าการใช้ของกะ ก็เพื่อที่จะ ให้ใช้อะตัวนี้คือใช้มาทำลายอิ่ง มาควบคุมอิ่งนั่นเองตัวนี้เป็นอิ่งของดิถีวันนะครับ จึงจะมีตำแหน่งยศศักดิ์ แล้วก็ร่วมกับการมีความร่ำรวยด้วย นี่ครับ จะมีทั้งหมดหกตัวอย่างนะครับที่ให้เลือกครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งหมดหกตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างไหนก็ใช้ได้นะครับเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งครับ เราก็มาดูปฏิทินนะครับ วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิถีวันธาตุทองซิงเกิดในเดือนศุกร์ซึ่งเป็นธาตุดิน เป็นเดือนเก้าเป็นช่วงตอนปลายของฤดูใบไม้ร่วงนะครับ ตำราบอกว่าราศีบนต้องมีต้องมียิ้มกับกะสองตัวนี้ครับ ถึงจะมีความร่ำรวยและมีตำแหน่งยศศักดิ์ได้นะครับ ตอนนี้เราก็มาดูปฏิทินนะครับ มันก็ให้เราเลือกได้แค่ตัวเดียวครับถ้าเราเลือก ถ้าเราเลือก หยิมซิงนะครับเวลาหยิมซิงมันก็ขาดกะถ้าเราเลือกเวลากะโง่ก็ขาดยิ้มนะครับ มันก็ไม่ได้ตามที่ตำราพูดอีกเหมือนกันนะครับ สรุปแล้ว ธาตุทองซิง ในเดือนเจ็ด แปด เก้านี่ครับ ถ้าเราจะเลือกหาเอาตอนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้นะครับ มันมัน มันไม่มันไม่ได้เลยแหละครับ เราก็ไปเลือกเอา ช่วงวันอื่นและช่วงเวลาช่วงไปเลือกเอาวันอื่นหรือช่วงเวลาอื่นก็ได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ